สำหรับขบวนนี้ก็เป็นอีกขบวนหนึ่งขบวนโปรดของผมนะครับ รถท้องถิ่นขบวนนี้ นี่ครับก็เข้าสู่สถานีมวกเหล็กเก่าแล้วครับผม ก็สิทำการจอดรับส่งผู้โดยสารครับ ฮอดมวกเหล็ก ประมาณตี 4โอ้บ่แม่นครับลำผิดขวัญ ตี 5:40 กว่าครับ พอออกจากมวกเหล็กมาแล้วก็สิ แล่นมาเรื่อยๆครับ เข้ากลางดง ปางอโศกบันไดมาครับ จนสิฮอดปากช่องนะครับ ระหว่างนี้เราก็ชมวิวไปเรื่อยๆครับ บางช่วงก็สิเป็น ตอม่อขึ้นมาแบบนี้แหละครับ บางช่วงก็สิ เป็นทางแบบนี้ นะครับ บางช่วงก็สิมีสูงแน่ต่ำแน่ครับ สลับกันไปครับ และในตอนนี้เราก็ มาฮอดสถานี ใดเราเฮ้ยแม่นปากช่องบ่โอ้ เดี๋ยวไปเห็นหุงวะ ต้องเบิ่งป้าย จะขาวเด้อพี่น้องให้รถไฟแล่นไปใกล้ป้ายก่อนเดี๋ยวผมสิอ่านให้ฟังดอก แม่นแล้วครับ ชื่อดื้อชื่อดื้อชื่อโอ้ <laughs> จำเพลงนี้ได้ขึ้นใจเลยครับ โอเคครับ ถัดจากปากช่องมาเนี่ยสิเป็นแถวๆซับม่วงครับ ช่วงนี้ก็ สิยังเป็น ตอม่ออยู่ครับ ถือว่ามีความคืบหน้าไปหลายแล้วเนาะ เหลือแค่เอา segment มาวางแล้วก็เฮ็ดเป็นทางนะครับ นี่ครับบางช่วงก็สิสังเกตเห็นเครนเห็นอหยัง ครับ ที่กำลัง ทำงานก่อสร้างอยู่เพื่อยก segment มาเนี่ยครับ เอามาต่อกันไปเรื่อยๆครับ คือยังต่อจิ๊กซอว์นี่แหละโอ้ นี่สวยงามครับ สวยงามขนาด และแล้วเฮาก็เข้าสู่สถานีซับม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อำเภอปากช่องเนาะ คันเฮาสังเกตเบิ่งเนี่ย ก็สิบ่แม่นมีแค่การก่อสร้างทางรถไฟ ความเร็วสูงอย่างเดียวครับ นอกจากนี้ก็สิมีการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่พร้อมเนาะครับ ซึ่ง ในขณะที่มีการสร้างทางคู่เนี่ย เพิ่นก็สิมีการสร้างชานชาลาใหม่สร้างตัวอาคารสถานีใหม่ครับ อาคารสถานีที่สร้างใหม่เนี่ยโอ้ถือว่า คลาสสิกขนาดครับให้บรรยากาศคือจัง ออกแนวยุโรปเหนือๆจักหน่อยนะครับ อาคารตัวสถานีสร้างจากไม้นะครับ นี่ครับ ก็สลับกันไปประมาณนี้ครับ บางช่วงก็ยังบ่ทันได้มีตอม่อบางช่วงก็ เริ่มปรับพื้นที่ บางช่วงก็วาง segment บางช่วงก็ สร้างเป็นทางจังซี่แล้วครับ พุ่นละครับ แต่ว่าป่าข้างทางเนี่ยรกขนาดครับ โอ้ย่านงูเหี่ยวเกี่ยวขวาอยู่ครับ นี่ครับไปเรื่อยๆครับ มุ่งหน้าสู่สถานีจันทึกนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงบุญบั้งไฟครับ ช่วงต้นฤดูฝนเนาะ ลำตะคองน่ะอาจสิยังบ่ค่อยมีน้ำปานใดครับ แต่ว่าช่วงที่น้ำลงเนี่ยก็สิเห็นหญ้าเขียวขจีครับ บางเที่ยก็เห็น ซุมชาวบ้านเพิ่นเอางัวเอาควายมาล่ามเนาะครับกินนานเด้อ ต่อจากนี้ต่อหม้อสะพานสิ ตัดข้ามลำตะคองครับผมพูนอยู่ฝากทางด้านทิศใต้พุ่นครับพี่น้อง โอ้สวยงามขนาดครับ ถึงสิบ่มีน้ำแต่ว่าก็ เบิ่งสวยงามไปอีกแบบครับ วิวล้อมรอบด้วยภูเขาเนาะ บรรยากาศสดชื่นขนาดครับ ถือว่าเป็นธรรมชาติบำบัดไปในตัวเลยครับ พ่อแม่พี่น้องก็ คันผู้ใดมีเวลาว่างก็ คันอยากสิสัมผัสกับธรรมชาติบำบัดบ่ต้องเข้าป่าเข้าดงบ่ต้องเข้าหยังครับ แค่ขึ้นรถไฟสถานีใกล้บ้านแล้วก็นั่งเป็นระยะทางสั้นๆมาชมวิวยามมื้อเช้านี่แหละครับ ขบวนที่ผมแนะนำเนี่ยก็เป็นขบวนรถท้องถิ่นที่431เนาะ นั่งตอนหน้าฝนนะโอ้เย็นดีขนาดครับ นี่ครับแล้วที่ทางรถไฟความเร็วสูงก็สิตัดความทางรถไฟมาแล้วครับ แล้วก็สิ ตัดความไปทางทิศเหนือครับ นี่ครับ ห้อยน้ำแห้งครับพี่น้อง หน้าแล้ง ฝากพูนหม่องติดภูเขานะ ก็สิเป็น ทางมอเตอร์เวย์ M6 นะครับ ช่วงบางปะอินโคราช นะครับผมหัวก็เปิด ช่วง สงกรานต์นี่แหละครับ ไม่หมาดๆเลยครับ โอ้บ่แน่ใจว่าสงกรานต์หรือปีใหม่รู้คันผิดพลาดก็ขออภัยเด้อพี่น้อง โอ้บรรยากาศตอนนี้คือยังอยู่ทุ่งหญ้าไซบีเรียนี่แหละครับโอ้ผมก็จินตนาการไปเรื่อยโอ้ <laughs> อย่าหัวซาผมตัว นี่ครับผมก็เข้ามาใกล้ อ่างเก็บน้ำลำตะคองแล้วผมก็สิสังเกตเห็นกังหันลมเขายายเที่ยงพูนอยู่ ฝากทางทิศอาคเนย์พุ่นแล้วครับตะวันออกเฉียงใต้ นี่ครับลำตะคองครับ ช่วงนี้ก็ รถไฟก็แล่นไปเรื่อยครับก่อนที่สิ เข้าสู่สถานีรถไฟคลองขนานจิตนะครับ ช่วงนี้ อาจสิมองบ่เห็นทางรถไฟความเร็วสูงครับ แต่ว่าก็ ชมบรรยากาศชมวิวงามนะครับเป็นของแถม ฮอดหม่องนี้ก็สิเป็นอุโมงค์ทางรถไฟทางคู่ครับ กำลังเจาะทะลุมาครับ นี่ครับ อุโมงค์ลำตะคอง หรืออุโมงค์คลองขนานจิตบ่ฮู้ ผมบ่มั่นใจ บ่คักใจเด้อ มีอยู่สองชื่อนี่ละ ผู้ใดที่ฮู้ก็รบกวนคอมเมนต์มาเด้อครับ เดี๋ยวเด้อ ให้รถไฟแล่นเข้าไปใกล้ก่อน ห่าเทื่อเห็นหุ่ง โอ้ย ตาบ่ดีพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้เฒ่าก็ได้ ยังตาบ่ดีอยู่ อิหยังเนาะมันเนี่ย โอ้ ซ่างมันเถาะ นี่โผล่มาช่วงนี้ครับ ก็สิมีการปรับพื้นที่ครับ มาหม่องนี้ครับ ก็เริ่มสร้างเป็นตอม่อขึ้นมาแล้วครับผม พร้อมกับเครนนะครับ กำลังต่อเซกเมนต์ครับผม นี่ครับ ช่วงนี้ก็กำลังสิเข้าสู่สถานีคลองไผ่ครับผม อำเภอสีคิ้วแล้วเนาะครับ โอ้ ทางหม่องนี้โค้งสวยงามขนาดครับ นี่ครับ พอฮอดหม่องนี้ก็สิขาดต้องจักหน่อย เห็นเหล็กซี่กระเดกระดาอยู่ครับ อ๋อ หลีกกับรถปูน TPI นะครับ น่าสิเป็นรถปูนไปหินลับพุ้นล่ะครับพี่น้อง นี่ครับ แล่นมาเรื่อยๆ ครับ ช่วงนี้ก็สิยังเป็นตอม่ออยู่ครับ คือฮอดไสแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ผมก็บ่คักใจคือกันครับ บางเทื่อก็คาแต่ชมวิวเพลินจนลืมเบิ่งครับว่าฮอดหว่างซื่อใดแล้ว แต่ โอ้ ช่วงนี้ โอ้ เรียงเป็นลายสายสวยงามขนาด แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นบ่ได้ขึ้นเป็นขอบกั้นครับผม ถือว่าก็ใกล้สิเสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะครับ ทีนี้ก็รถมาระดับดินบัดเนี้ย ค่อยๆ สาละวันเตี้ยลงเตี้ยลงมาเรื่อยๆ จนฮอดสู่ระดับดินนะครับ โอ้ ช่วงเช้านี่แหละครับ รถพ่วงรถ 10 ล้อกำลังขนเซกเมนต์ครับ ส่วนของทางรถไฟความเร็วสูงครับ เพื่อทำการไปก่อสร้างมาต่อเติมให้เป็นทางจั่งซี้ครับ นี่ครับ ทางช่วงนี้ก็สิค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็สิมีโรงหล่อปูนหล่อเซกเมนต์อยู่หม่องนี้ครับ ก็สิสังเกตเห็นแม่แบบ เห็นอิหยังอยู่แถวนี้ครับ รวมถึงรถผู้รับเหมาครับ คันจำบ่ผิดรู้สึกว่าสิประมาณแถวบ้านใหม่สำโรงครับ สถานีบ้านใหม่สำโรง สีคิ้วเนาะ พอยกสูงแล้ว พออยู่ต่ำแล้วก็ยกสูงบัดเนี่ย ทางรถไฟ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเครน พักอุปกรณ์ก่อสร้างอิหยังมากมายก่ายกองครับ พู้นล่ะครับ เซกเมนต์เรียงซ้อนกันหลายซ้ายหลายซ้ายอยู่ แต่ช่วงนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เอามาต่อครับ เพิ่นน่าสิเอาไปต่อช่วงไกลๆมาก่อน ค่อยมาหาใกล้เนาะ ช่วงนี้ก็แล่นเข้ามาในตัวเมืองเรียบร้อยครับ รู้สึกว่าสิเป็นบ้านคน นี่ครับ สังเกตครับ ช่วงไหนที่ว่าฮอดสถานีน่ะ รู้สึกว่าทางรถไฟความเร็วสูงสิค่อนข้างมีสภาพที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วครับ ช่วงใดที่อยู่ไกลสถานีเนี่ยก็ยังสิมีแต่ตอม่อ แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าคืบหน้าไปหลายครับ ส่วนหลายก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ อีกจักหน่อยพู้นล่ะครับ เฮาก็สิได้มีรถไฟความเร็วสูงแล่นช่วงโคราช กรุงเทพฯ นะครับ ก็สิซ่อยย่นระยะเวลาในการเดินทางไปอีกนะครับ ก็สิเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับที่เพิ่มขึ้นมาครับ นอกจากการเดินทางโดยรถทัวร์ รถส่วนตัว รถยนต์ รถไฟ รถโดยสารสาธารณะนะครับ นี่แหละครับ ประเทศไทยเฮาค่อยๆสร้าง ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆพัฒนาไปครับ ช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะ คือจั่งเพิ่นว่า และแล้วเฮาก็มาฮอดสถานีรถไฟสูงเนินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาครับ ฝั่งซ้ายมือนะเฮาก็สิเห็นศาลเจ้าสูงเนินนะครับ ใหญ่เลยครับ ช่วงนี้ถือว่าเกือบที่สิเสร็จสิ้นสมบูรณ์ 100% แล้วครับ มีการวางท่อระบายน้ำอิหยังลงมาแล้วครับ นะครับ เสาช่วงนี้สิค่อนข้างถี่ครับผม ถัดจากสูงเนินแล้ว มุ่งหน้าสถานีต่อไปครับ สถานีกุดจิกนะครับ นี่ช่วงนี้ เพิ่นกำลังหว่านข้าวนะครับ เห็นข้าวในนาข้าวนะเขียวขจีครับ ฝนกะหัวกำลังตกนะครับ รู้สึกว่าหัวตกหว่างมื้อวานมื้อก่อนแหละครับ ตอนนี้ก็ยังได้กลิ่นไอฝนหอมห่วยๆ อยู่ โอ้ ต้นไม้หยัง ต้นหญ้าเขียวขจีขนาดครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็ยังคงบ่ทันได้ขึ้นเซกเมนต์ครับ ยังเป็นตอม่ออยู่จั่งซี้ครับ และแล้วเฮากะมาฮอดแถวกุดจิกนะครับ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาเนาะ กำลังเห็นเครนนะครับ เพิ่นกำลังก่อสร้างครับ จากนั้นครับ เฮาก็สิเข้าสู่สถานีโคกกรวด ภูเขาลาด นครราชสีมา ต่อไปละครับ ช่วงนี้ครับ ทางรถไฟก็เริ่มลดระดับลงมาต่ำอีกครั้งครับ พร้อมกับเซกเมนต์ที่เรียงกันสวยงามครับผม จนถึงระดับพื้นดินครับ นี่ครับ สงสัยว่าเร็วๆ นี้แหละครับ ที่เพิ่นกะสิเอาเครนมายกเซกเมนต์ขึ้นนะครับ เพราะว่ามีการเอามาวางไว้ตามจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และแล้วขบวนที่ 431 ครับ ก็ได้แล่นเข้าสิฮอดสถานีรถไฟโคราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ช่วงนี้ก็มีการปรับพื้นที่ ถมดินตอกเสาเข็มเนาะครับ แล้วก็มีการสร้างฐานนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ครับ สังเกตสิมีการรื้อรางเก่าของสถานีรถไฟโคราชนะครับ เพื่อที่สิรองรับการสร้างทางรถไฟความเร็วสูงกับทางรถไฟทางคู่ต่อไปครับ นี่ครับ รถหม่องปั้นจั่นตอกเสาเข็มครับ ฮอดโคราชก็ประมาณ 8 โมงกว่าๆแล้วครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้เนาะครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อ ก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคันมีหยังอัปเดตมาใหม่ผมก็สิถ่ายมาสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ แล้วเนาะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้เป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ